สวัสดีครับ ผมเป้รถตู้มือ2เกรด A อาณาจักรรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับย่านมีนบุรีบอกเลยว่าเป้เท่านั้นนะครับรถตู้สต็อกมากกว่า 60 คัน มีทั้งหน้าสั้นหน้ายาวนะครับหลังคาเตี้ยหลังคาสูงมีให้หมดเลยนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับมีครบทุกแบบทุกสไตล์มาที่นี่เหมือนเป็นone stop service นะครับมีให้ครบนะครับบอกเลยว่ามาปุ๊บซื้อปั๊บได้รถไม่ต้องรอนะครับแถมนะครับรถสภาพสวยเกรด A มีการันตีให้ทุกคันด้วยนะครับรับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเล่มโอนได้ 100% สีเดิมแท้ตรงในเล่มไม่มีตัดต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณดูถูกช่องแล้วนะครับผมคัดแต่รถสวยเกรด A เท่านั้นนะครับอ่ะ ที่เห็นตรงหน้านี้นะครับเป็นตัว Hiace 2.8 GL นะครับเครื่อง 2,800 cc นะครับเครื่องใหญ่นะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคันนี้ได้ตัวหน้ายาวเป็นตัวที่ปรับในเรื่องของความปลอดภัย safety กันชนด้านหน้ามาเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าจะได้เป็นตัวสีดำด้านนะครับแต่กับตัวรถนะครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินไฟหน้า multi-reflector สภาพสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับทะเบียนนะครับ6657นะทะเบียนนี้เลยนะครับ ชอบก็จัดนะจะไม่ต้องประหยัดแล้วนะครับเอาไปใช้งานวิ่งงานนะบอกเลยว่าคุ้มนะครับรถตู้นะครับรถหากินนะผมบอกเลยเงินนะครับรายได้เดือนละ 50,000 60,000 ต้องมีนะครับวิ่งงานบวชงานแต่งนะครับงานวัดวิ่งโรงงานก็ได้นะครับตามสัญญาก็ได้หมดเลยนะครับ เจ้าของกิจการกำลังแบบว่าต้องการขยายกิจการนะครับก็ใช้ได้เช่นกันซื้อเพิ่มนะครับก็ได้เช่นกันนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมมีไฟแนนซ์นะครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับย้ำว่าทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะครับอยู่เหนืออยู่ใต้ไปได้หมดนะครับจดป้ายเหลืองก็ได้นะครับคันนี้ได้เป็นป้ายฟ้าอยู่นะจดป้ายเหลืองก็ได้ไม่ต้องห่วงอย่าเป้จัดการให้นะครับและบอกเลยว่าแนะนำได้หมดเลยว่าทำยังไงบ้างนะครับ ผมคือที่ปรึกษาด้านรถตู้มือสองนะครับย้ำนะครับเราขายรถตู้เดือนหนึ่งนะครับ15คัน20คันนะเรามีสต็อกนะครับแน่นๆเลย60คันนะครับ บอกเลยว่ารถจะมีตั้งแต่ปี16 17 18 19 20ถึงปี24เลยนะครับมีให้หมดนะครับไม่ต้องห่วงเลยมาที่นี่คุณได้รถไปใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูกันที่สภาพรถนะนี่ครับผมคัดมาให้แล้วนะครับเกรด A เป็นยังไงมาดูนะครับ กระจกด้านหน้านะครับ เดิมๆใสๆไม่แตกไม่ร้าวภาษีพรบนะครับ หมด20พฤศจิกายนนะนี่ไม่มีขาดนะครับกระจกมองข้างได้สีดำสีดำเงาฟิล์มรอบคัน ได้ฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับฟิล์มสีนี้นะครับเป็นออกเขียวๆหน่อยคือฟิล์มเซรามิกนะครับฟิล์มเกรดชั้นดีเลยฟิล์มก็5-6 พันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ ตัวหูจับประตูได้เป็นตัวสีดำด้านนะครับจับลื่นจับไม่ลื่นนะครับกระชับมือนะครับกระจก เดิมๆนะครับ งานด้านในนะครับเสาบีดูได้เลยนะครับนี่สีเดิมภายนอกภายในสีเท่ากันทั้งหมดนะครับ สีภายนอกภายในเท่ากันนะครับ ไม่ลงเป็นอาร์โครงสร้างเดี๋ยวให้ดูนะครับ แกะให้ดูนี่เดิมๆนะครับ ชัดทุกตัวอักษรนะครับ ทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับ นี่เดิมๆชัดๆแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ใครหารถตู้พร้อมใช้นะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0947894848 นะครับ และดูนะหรูหรามาก สภาพใหม่มากนะครับ ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงดาว 6-7 แสนนะครับ วันนี้คุณซื้อรถมือสองสภาพป้ายแดง อาจจะดาวแค่แสนหนึ่งหรือไม่ต้องดาวเลยอยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้า two-tone นะครับ สีบรอนซ์เงินตัดกับสีครีมๆขาวๆนะครับ เลขเพจนะครับนี่เพจเลขเฟรมโมเดลชัดทุกตัวอักษรนะครับ นี่มีให้ดูนะครับ ต้องมีแบบนี้นะครับ ไม่มีอย่าซื้อเด็ดขาดนะครับ คอนโซลตรงกลางก็เป็น สีดำตัดกับตัวสี เทาๆนะครับ และก็ประตูแถว2ตรงนี้นะประตูเข้าห้องโดยสารนะครับ ได้เป็นประตูสไลด์เนาะแล้วก็ เบาะเนี่ยได้มา3แถวนะครับเบาะ3แถวสภาพใหม่กิ๊บเอี่ยมๆเลยนะครับหรูหรามากนะครับย้ำว่าหรูหรามากนะครับ ไฟดาวไลท์ด้านบนหลังคามีให้ครบนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับและดูนะเม็ดองเม็ดอาร์โครงสร้างทุกตัวอักษรดูได้เลยนะครับ ซื้อไปไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะซื้อไปใช้นะบอกเลยเป้ไม่ใช่เหมือนที่ออกข่าวซื้อไปไปซ่อมขับไปซ่อมไปไม่ใช่เรานะครับ เราเป็นบริษัทใหญ่นะครับ เราคัดรถสวยมาตรฐานเกรด A อยู่แล้วนะครับ เราซื้อรถเกรด A เราขายเกรด A นะครับ เราไม่ได้ซื้อเกรด เกรด D เกรด F แล้วมาขายเกรด A ไม่ใช่เรานะครับ กระจกรอบคันบอกเลยว่าได้ฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับ และสวยมากดูนะครับ สวยสง่าน่าใช้นะครับ ใครหารถตู้พร้อมใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สวยจริงนะครับ สวยจริงเครื่องแน่นพุ่งแรงนะครับ ยางดอกหนาๆใช้ยาวๆเลยนะครับ สภาพนี้เลยนะครับ ช่วงโช้คต่างๆ ไม่มีรั่วไม่แตกไม่มีร้าวนะครับ แล้วก็จะบอกว่านะครับรถสภาพสวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ เอาไปเรียกว่าพร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ด้านท้ายสวยๆและหล่อแดงๆใสๆนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ มีกล้องด้านหลังติดให้ด้วยเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังติดให้2จุดแล้วนะครับ มีมาให้2จุดนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าเบาะนะครับ พิเศษก็คือนี่มีสัญลักษณ์บอกนะเบาะจะสามารถพับได้ถอดห่วงถอดหมอนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่หมอนพวกนี้ถอดได้นะครับ ถอดได้ยกได้นะครับ นี่หมอนนี้นะ ถอดได้ยกได้นะครับ สภาพสวยกิ๊บนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ โครงสร้างเดิมชัดทุกตัวอักษรเม็ดองเม็ดอาร์สวยๆนะครับ นี่เม็ดอาร์สวยๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันตัว R ตัว L อยู่ครบนะครับ ตาปั๊มนะครับจากโรงงานอยู่เดิมครบเช่นกันนะครับใครได้ไปใช้บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เราขายรถมือสองสภาพเกรด A นะครับ แต่ถูกกว่าป้ายแดงไปนะครับ 50% นะครับ รถตู้พร้อมใช้งาน ใครหารถอยู่ไปใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ใช่แน่นอนนะครับ สวยๆ โครงสร้างเดิมรับประกันมี warranty ให้นะครับ ติดตามเป้ไว้นะคุณไม่พลาดแน่นอนคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับด้านในนะครับได้ในเรื่องของคอนโซลนะครับที่เป็น two-tone นะครับคอนโซลเป็น two-tone นะครับและก็นะครับ central lock มีมาให้ครบเลยนะครับม่านนะครับม่านรูดนะนี่ม่านรูดนะครับก็มีมาให้ติดตั้งครบแล้วนะครับฝาประตูเดิมนะครับโครงสร้างเดิมสีภายนอกภายในเท่ากันหมดนะครับสภาพรถสวยเดิมกริบนะครับสวยเดิมกริบเลยนะครับ แล้วก็มีจอนะครับติดตั้งมาให้แล้วนะครับมีจอแอร์เย็นฉ่ำอย่าไปสตาร์ทดูนะครับ แต่ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะถ้าไม่เหยียบคลัตช์มันจะเป็น safety นะครับมันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ เหยียบคลัตช์แล้วสตาร์ทนะครับเพราะเป็นรถเกียร์กระปุกเนาะ ปุ๊บพอสตาร์ทปุ๊บมันจะ reset หนึ่งครั้งนะครับ reset ไฟใหม่ เข้าเกียร์ว่างแล้วถูกต้องนะครับจอมีให้ครบเลยเป็นจอ touch screen ด้วยนะครับ นี่ครับเหมือนมีมือถือเครื่องนึงอยู่บนรถนะครับเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ ปึ๊บ เหมือนจะเข้าถูกไหมเอ่ยเกียร์ถอย เข้าเกียร์ถอยถูกไหม มันจะเข้าไม่ถูกนะครับ โอเค อ๋อถ้าเข้าเกียร์ถอยนะครับต้องมียกตรงหัวโช้คนี่ต้องยกนิดนึงนะยกนี่ยกนี่ยกนี่นะครับยกถึงจะเข้าเกียร์ถอยได้นะครับอ๋อผม ก็ผิดเองนะครับ ไม่ได้ขับนานรถตู้นะครับนี่ถึงจะมีกล้องถอยแบบนี้นะครับ เพราะเป็นตัวเกียร์แบบใหม่เนาะ6 speed คราวนี้เดี๋ยวเรามากันต่อนะครับ option ที่ได้นะครับแอร์เนาะก็มีให้รอบคันนะครับ เรียกว่าเลือกทิศทางกันออกได้แล้วก็พัดลมมีระดับ ความแรงถึง4ระดับนะครับพัดลมด้านหลังก็มีพัดลมด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ traction control มีมาให้ครบเลยเกียร์ manual นะครับ แล้วก็ไฟนะครับตรงนี้เป็นไฟเนาะไฟในห้องเนาะ มีให้ครบนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ตัวห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงไปดูกันนะครับไปดูกันเลย ด้านเครื่องเปิดมาสภาพสวยกริบเลยนะครับสวยกริบสะอาดสะอ้านนะครับ ตัวเครื่องใหม่ๆนะครับตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่อง D4D ด้วยนะครับตัวเครื่อง D4D นะครับสภาพใหม่เลยนะครับ ฝาเดิมนะครับฝาเดิมซีต่างๆได้เดิมแท้สติกเกอร์มอกโรงงาน อยู่ครบนะครับ ชัดทุกตัวอักษรสีเดิมแท้นะครับจากโรงงานนะครับสภาพเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้านะครับไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับบอกเลยเป้ดูแลให้จัดการให้นะครับหัวน็อตเดิมๆคมๆนะครับนี่ชัดทุกตัวอักษรทุกระเบียบนิ้วเลย ชอบก็จัดนะครับไม่ต้องห่วงเลยเอารถเอาไปใช้งานนะครับ เครื่องเดิมๆเดินดีๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเป้ QC ให้หมดตรวจให้หมดนะครับของเหลวเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะนี่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ดำแล้วนะครับจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รถสวยแน่นอนตรงปกแน่นอนนะครับ ตัวนี้ได้เครื่องแบบใหม่แล้วนะครับ เครื่อง 2.8 ด้วยนะครับ เครื่องใหญ่เครื่องแรงนะครับบรรทุกมาทุกคนนะครับ ส่งของส่งคนไม่ต้องห่วงเรื่องออกตัวอื่นไม่ต้องเลยนะครับ และยิ่งเป็นเกียร์ manual แบบนี้ด้วยนะครับ เร็วแรงแน่นอนนะครับ ใครหารถตู้ใช้งานสักคันนะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับยังโสดยังว่างตรวจให้แล้วทุกระเบียบนิ้วสภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีตัดต่อตัวรถนะครับ เล่มมีให้ดูโอนได้ 100%ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ 849,000 ผ่อน 15,000 เท่านั้นนะครับ ผ่อน 15,000นะครับ ถ้าประวัติดีเครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าผมทำสัญญาได้ทั่วประเทศออกได้ทั่วอาชีพนะครับ ขอรายได้สัก 30,000 40,000 ขึ้นไปคันนี้ออกได้แล้วยิ่งมีดาวยิ่งดีนะครับ ยิ่งมีดาวยิ่งออกง่ายนะครับอ่ะใครสนใจรถตู้คันนี้ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่าง 094 789 4848 วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ